กับการแก้ไขปัญหาเรื่องค่าไฟฟ้าของคนไทยค่ะ โดยนายพีระพันธุ์ค่ะ เขาก็ได้เตรียมรื้อโครงสร้างไฟฟ้า ให้คนไทยติดโซลาร์รูฟท็อปได้ง่ายขึ้น เพื่อแก้ปัญหาค่าไฟแพงถึงต้นตอค่ะ นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เร่งเดินหน้าปฏิรูประบบโครงสร้างไฟฟ้าของประเทศ เพื่อแก้ปัญหาราคาค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนค่ะ แม้ปัจจุบันราคาค่าไฟฟ้าของไทย เมื่อเทียบกับหลายประเทศแล้วจะไม่ได้อยู่ในราคาที่สูงนะคะ แต่หากนำปัจจัยเรื่องค่าครองชีพของประชาชน และภาวะเศรษฐกิจมาประกอบด้วยก็จะถือว่ายังแพงอยู่ดีค่ะ
โดยปัจจัยหลักของการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันอยู่ที่ราคาก๊าซธรรมชาติเหลว ที่ไทยต้องนำเข้าซึ่งมีราคาผันผวนตามราคาตลาดโลก จึงจะเร่งสนับสนุนให้ประชาชนและสถานประกอบการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปให้สะดวกแล้วก็ราคาย่อมเยาเข้าถึงง่ายลดการเข้านำเข้าของก๊าซธรรมชาติเหลว รวมถึงการพิจารณาแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ หรือแผน พี ดี พี หาวิธีการลดพึ่งพิงภาคเอกชนในการผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้า เพื่อให้สามารถควบคุมราคาไฟฟ้าให้อยู่ในราคาที่ต่ำกว่าที่เป็นอยู่ได้อีกค่ะ